สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชาการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับ โดยอาจารย์อภิวัฒน์ หงทองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างนะครับ ER Diagram ด้วยโปรแกรม Draw dot io นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ฟรีได้อีกด้วยนะครับ ก็จะง่ายกว่า Visio นะครับ ไม่ต้องไปลงอะไรให้วุ่นวายนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับการออกแบบระบบลงทะเบียนเรียนนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีขั้นตอนการลงทะเบียนยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เปิดนะครับโปรแกรมนะครับ Draw dot io ขึ้นมานะครับ คือโปรแกรมออกแบบ ER Diagram ออนไลน์นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่ความสัมพันธ์นะครับ แบบเอกลักษณ์นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันในการสร้าง ER Diagram นะครับ เราจะมาสร้าง ER Diagram การลงทะเบียนนักศึกษาใช่ไหมฮะ โอเค ขั้นแรกนะครับเราก็ไปที่นี่ครับ เอา entity มาวางนะฮะหนึ่งตัว entity ที่เราจะสร้างนะครับก็คือ entity ของอันแรกก็จะเป็นในส่วนของนักศึกษานะครับ นักศึกษานะครับ entity แรกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิชานะครับเอาวางตรงนี้วิชา เอานักศึกษาอยู่ล่างสุดแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นวิชา โอเค ต่อไปครับความสัมพันธ์นะครับ เราจะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ อันนี้คือแบบไม่มี relation นะครับ แล้วก็มีต่อหนึ่งนะครับ one to many นะครับ ถ้าเป็น many to many ก็ตัวนี้นะฮะ ก็ให้เราลากเป็นอ่ะเอา relationship มาก่อนนะครับ ความสัมพันธ์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียนนะฮะ นักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้หลายครั้งนะฮะ ก็จะเป็น one to many นะก็ลากมาฮะ one to many นะครับ แล้วก็วิชาเช่นกันครับ ก็ one to many ฮะ ประมาณนี้นะฮะ ไอตัวนี้สามารถย้ายได้นะครับย้ายลงมาได้นะ นี่ครับที่ตัวอักษรสีส้มนะครับเราก็ย้ายลงมานะครับ เปลี่ยนตัวอักษรได้นะครับ M นี่ครับเปลี่ยนเป็น M ได้นะฮะ many จะได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ย้ายนะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งต่อ M นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ one to many นะครับ หนึ่งต่อ M นี่ประมาณนี้ โอเค นี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับก็ให้ออกแบบนะครับเป็นหนึ่ง one to many นะฮะแล้วก็ one to many นะฮะก็คือ หนึ่งสาหนึ่งคนลงทะเบียนได้หลายครั้งนะครับแล้วก็ หลายวิชาหนึ่งหลายวิชานะฮะ ก็สามารถลงทะเบียนได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับต่อไปนะฮะเราก็เอา attribute มาวางนะฮะนักศึกษาก็จะประกอบไปด้วยรหัสนักศึกษานะครับ ใส่ลงไปนะฮะ รหัสนักศึกษานะครับ รหัสนักศึกษานี่คือเราก็จะกำหนดให้เป็นคีย์หลักนะครับก็คือจะไม่สามารถ ซ้ำได้นะฮะก็ใส่ขีดเส้นใต้ลงไปนะครับคีย์หลักนะครับ นักศึกษา แล้วก็จะมีชื่อ นามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ทำการลากนะครับ ขอสัมพันธ์มานะฮะ โอเค ชื่อนามสกุล ก็จากชื่อหาที่เราเคยเรียนมานะฮะ ก็ถ้าเป็นรหัสนักศึกษานะครับก็จะเป็นแบบ simple attribute นะครับก็คือจะไม่มีย่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นชื่อนามสกุลเนี่ยมันสามารถแยกไปได้นะครับก็คือ composite attribute นั่นเองนะฮะเราก็ ทำ attribute แยกออกมาอีกครับ composite ชื่อนามสกุลก็สามารถแยกชื่อสกุลได้ใช่ไหมฮะ ถ้าแบบหยาบนะฮะแยกเป็นสองหรือสามก็ได้นะครับถ้าสองก็จะเป็นชื่อสกุลใช่ไหม อาจจะมีนายนางก็ได้นะครับคำชื่อนำก็ได้นะครับ ชื่อ นะครับ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะฮะ ชื่อ แล้วก็ นามสกุลนะครับ โอเค แล้วก็ ทำการเชื่อมโยงครับ นี่คือ Composite Attribute นะครับ ก็คือจะมีแบ่งย่อยไปอีกนะครับ โอเค ร้อยนะฮะประมาณนี้นะ ชื่อนามสกุลนะครับ อ่ะต่อไปนะครับนักศึกษามีข้อมูลอะไรอีกนะครับ ที่เราจะเก็บไว้ในฐานข้อมูล ก็จะมี วุฒิการศึกษานะ นะครับ อันนี้คือแบบย่อยนะฮะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามดีไซน์เรานะว่า อ่า ข้อมูลจะละเอียดหรือไม่นะครับ วุฒิการศึกษา โอเคสไตล์อ่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่คีย์หลักนะครับ แล้วก็จะมี วันเดือนปีเกิดครับ เกิด ประมาณนี้นะ วันเดือนปีเกิดบุตรศึกษานะครับ ลามาวานะครับ เชื่อมต่อนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ส่วนนักศึกษาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายวิชานะครับ ก็สร้าง attribute เพิ่มนะครับ รายวิชา สามตัวครับ คีย์หลักก็จะเป็นรหัสวิชานะฮะ คีย์หลักก็คือ primary key นะครับ ก็จะเป็น field ที่ไม่สามารถซ้ำกันได้นะครับ ชื่อนามสกุลซ้ำกันได้นะแต่รหัสมีซ้ำกันไม่ได้นะฮะ ส่วนมากก็จะนิยมตั้งเป็นคีย์หลักนะครับ แล้วก็จะมีชื่อวิชา ชื่อวิชานะครับ แล้วก็จะมีหน่วยกิตนะครับ หน่วยกิตมามีกี่หน่วยกิตนะครับ หน่วยกิตนะครับ แล้วก็ทำความเชื่อมความสัมพันธ์นะฮะ ความสัมพันธ์นะครับหน่วยกิต ถ้าจะละเอียดก็ใส่ชั่วโมงจำนวนชั่วโมงก็ได้นะครับว่าวิชานี้เรียนกี่ชั่วโมงนะฮะ แต่อันนี้ก็ทำแบบหยาบๆแล้วกันนะฮะคร่าวๆนะฮะ รหัสวิชา โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะ ต่อไปนะครับเราก็ สร้างนะครับ รายวิชานะครับ attribute รายวิชานะฮะ โปรแกรมรายวิชานะฮะ แล้วก็ทำการเชื่อมสังกัดนะฮะ นี่เป็นสังกัดนะครับ ทำการเชื่อมนะฮะ โอเค วันนะฮะ One to many นะฮะ เสร็จแล้วโปรแกรมรายวิชานะครับก็จะมีรหัสโปรแกรมนะครับ Copy รหัส โปร แกรมวิชานะครับ เป็นคีย์หลักนะครับไม่สามารถซ้ำได้นะฮะแล้วก็มีชื่อโปรแกรม ชื่อโปรแกรม วิชา แล้วก็ สาขาวิชา ว่าจะมีวิชาแต่ละสาขาย่อยๆออกไปอีกนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมครับ ต่อมาก็ เพิ่มนะฮะ ความสัมพันธ์นะฮะ สังกัดขึ้นมาอีกครับ ต่อจากโปรแกรมวิชาเข้ามานะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น แผนกวิชานะครับ พอแผนกวิชาก็ต้องส่งโปรแกรมรายวิชาเข้ามานะครับ ก็ดึงแผนกวิชาสามารถมีหลายโปรแกรมหลายวิชานะครับหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรหัส คีย์หลักของสาขาวิชาเป็นรหัสแผนกวิชานะครับ แล้วก็จะมีชื่อ ชื่อสาขาวิชา ชื่อแผนกวิชานะครับ ชื่อแผนกวิชา เปลี่ยนสาขาแผนกนะ ชื่อนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ทำความสัมพันธ์ครับเชื่อม โอเค แล้วก็เชื่อมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทางโปรแกรมวิชาก็ ทำการเชื่อมมาอีกนะครับ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ มาที่สังกัด แล้วก็ไปที่ อาจารย์นะครับ โอเค ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งวิชาก็สามารถสอนได้หลายคนครับก็เป็น one to many หนึ่งวิชาสอนได้หลายคนนะครับ แล้วก็ จะมีการสอนนะฮะ อาจารย์แต่ละคนก็ จะมีการสัมพันธ์กับการสอนด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการสอนนะครับ ใครสอนวิชาไหนบ้างนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็เชื่อม กับอาจารย์นะฮะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมีรหัสอาจารย์นะครับ รหัสอาจารย์ แล้วก็ชื่ออาจารย์นะครับ ชื่ออาจารย์ ก็ใส่ ความสัมพันธ์ลงไปนะครับ one to many นะฮะ สอนได้หลายคนนะครับ แล้วก็ one to many ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีวันที่เริ่มงานนะครับ ทางข้อมูลจะก็มีวันที่เริ่มงานนะฮะ วันที่เริ่มงาน แล้วก็เงินเดือนนะฮะ เงินเดือนนะครับ สุดท้ายก็จะมีการเชื่อมกับหัวหน้าแผนกนะครับ หัวหน้าสาขา ก็สามารถทำเป็น relationship ได้เลยนะครับ หัวหน้า แผนก วิชา หัวหน้าแผนกวิชาก็จะเป็นหนึ่ง too many เนี่ยอาจารย์หลายคนก็สามารถหัวหน้าหนึ่งคนสามารถมีอาจารย์ได้หลายคนอยู่ในสาขานะครับ ก็เป็น วนนี้เลยฮะ ใส่สีสันได้นะครับ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการสาธิตนะครับ การออกแบบ ER Diagram นะครับ ในการสร้างระบบลงทะเบียนนะฮะ ที่จริงมันก็สามารถแยกย่อยได้มากกว่านี้นะครับ อยู่ที่เราจะออกแบบนะครับ ให้โปรแกรมเมอร์ไปพัฒนาเขียนข้อมูลต่อยังไงนะครับ ก็ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ